ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสาน ธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 แรม 8 ค่ำ เดือน 9 วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรที่ 26 เรื่องฟังธรรมตามกาล ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ท่านกล่าวว่ากระจกเงาสามารถสะท้อนให้เห็นความสวยงาม หรือขี้ริ้วของร่างกายเราได้ฉันใด การฟังธรรมตามกาลก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความดีงาม หรือความบกพร่องในตัวเราได้ฉันนั้น การฟังธรรมตามกาลก็คือการขวนขวายหาเวลาไปฟังธรรม ฟังคำสั่งสอนจากผู้มีธรรมะ เพื่อที่จะได้ยกระดับจิตใจ และสติปัญญาของเราให้สูงขึ้น โดยเมื่อเราฟังธรรมแล้วก็น้อมเอาคุณธรรมเหล่านั้นมาเป็นกระจกสะท้อนดูตนเองว่า มีคุณธรรมนั้นหรือไม่ จะปรับปรุงคุณธรรมที่มีอยู่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น เมื่อได้ฟังธรรมเรื่องความกตัญญูแล้ว ก็นำเรื่องนี้มาสำรวจดูใจของตนเองทันทีว่า เรามีความกตัญญูไหม ถ้ามี มีมากน้อยเพียงไร เมื่อฟังธรรมแล้วสำรวจดูจะรู้ทันทีว่าเราขาดอะไรไป จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรจึงจะดีขึ้น สิ่งที่เราจะต้อง สำเนียกระวังก็คือ เวลาที่เราจะไปฟังธรรมควรเลือกช่วงเวลาที่ถูกต้อง นั่นก็คือ ไปฟังในวันธรรมสวนะ หรือก็คือวันพระนั่นเองท่านทั้งหลาย ถ้าเฉลี่ยดูก็ประมาณ 7 วันต่อ 1 ครั้ง ทางนี้ก็เพราะธรรมดาคนเราเมื่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังคำสั่งสอนตักเตือนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใหม่ๆก็ยังจำได้ดีอยู่ แต่พอผ่านไปสัก 7 วันชักจะเลือนๆ ครูอาจารย์บอกให้ขยันเรียน ขยันไปได้ไม่กี่วันชักจะขี้เกียจอีกแล้ว เพราะฉะนั้น 7 วันก็ไปให้ท่านกระนาบ ย้ำเตือน ให้ท่านได้สั่งสอนอีกครั้งหนึ่ง น่าจะดีขึ้นมาได้ 2. ให้ฟังเมื่อจิตของเราถูกวิตกครอบงำ คือเมื่อใดก็ตามที่มีความคิดไม่ดีเกิดขึ้นในใจของเรา ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมองฟุ้งซ่าน เมื่อนั้นให้รีบเร่งไปฟังธรรม จะเช้าสายบ่ายเย็น วันโกนวันพระ หรือวันอะไรก็ตามทีไม่เกี่ยงทางนั้น ไม่ต้องรอไปฟังทันที และ 3 ให้ฟังเมื่อมีผู้รู้มาแสดงธรรม คือเมื่อมีผู้รู้มีความรู้มีความสามารถมีธรรมมาแสดงธรรม ให้รีบไปฟังทันที เพราะบุคคลเช่นนี้หาได้ยากในโลก ต้องรอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกก่อน แล้วต้องตั้งใจศึกษาธรรมของพระองค์ให้เข้าใจแตกฉาน เท่านั้นยังไม่พอ จะต้องมีความสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้อีกด้วย ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเช่นนี้เราต้องรีบไปฟังธรรมจากท่านโดยทันที ทีนี้ เวลาเราฟังธรรมสิ่งที่เราควรรู้ก็คือคุณสมบัติของผู้ที่แสดงธรรมที่ดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้5ประการคือ 1. จะต้องแสดงธรรมไปตามลำดับของเรื่องไม่วกวนไม่กระโดดข้ามขั้นข้ามตอน แสดงธรรมให้ลุ่มลึกไปตามลำดับ 2. ต้องแสดงธรรมอ้างเหตุอ้างผลให้ผู้ฟังเข้าใจให้ได้ ผู้แสดงจะต้องเข้าใจเรื่องที่จะแสดงอย่างปรุโปร่งไม่ใช่ท่องจำเขามาพูด เวลาแสดงธรรมก็อ้างเหตุอ้างผลยกตัวอย่างประกอบ 3. ต้องแสดงธรรมด้วยความหวังดีต่อผู้ฟังอย่างจริงใจ มีความเมตตากรุณาอยู่เต็มเปี่ยมในใจ 4. ต้องไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ คือไม่เห็นแก่ชื่อเสียงคำสรรเสริญเยินยอลาภสักการะ ไม่ว่าการแสดงธรรมนั้นจะมีค่าตอบแทนหรือไม่ จะมีคนมาฟังมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่ถือเป็นอารมณ์ และ 5. ต้องไม่แสดงธรรมกระทบตนเองหรือผู้อื่น คือไม่ฉวยโอกาสยกตัวอย่างความดีของตัวเองเพื่อโอ้อวด หรือยกความผิดพลาดของคนอื่นเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อประจานความผิดของเขา แบบนี้ไม่ดี ต่อมาเราก็มารู้ถึงคุณสมบัติของผู้ฟัง หลังจากที่เรารู้คุณสมบัติของผู้แสดงธรรมแล้ว ผู้ฟังจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีคือ 1. ไม่ลบหลู่คุณท่าน คือไม่ดูแคลนความรู้ความสามารถหรือคุณธรรมของผู้แสดง 2. ไม่คิดแข่งดีไม่ยกตนข่มท่าน ถึงท่านจะเป็นพระแต่เราก็จบปริญญาตรีโทเอกมาแล้ว รู้จักโลกมามากกว่าท่านเยอะ แถมอายุมากกว่าอีก อย่าไปคิดเช่นนั้นเป็นอันขาด 3. ไม่จับผิด ไม่มีจิตกระด้าง เพราะในการฟังธรรมนั้นยิ่งมีใจเป็นสมาธิมากเท่าไหร่ ก็สามารถน้อมใจตามไป ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะได้มากเท่านั้น 4. มีปัญญา คือฉลาดรู้จักพิจารณาไตรตรองตามธรรมที่ได้ยินได้ฟังนั้นอย่างแยบคาย ทำให้มีความแตกฉานเข้าใจธรรมได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง 5. ไม่ถือตัวว่าเข้าใจในสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ โถเรื่องง่ายๆแค่นี้เข้าใจแล้วนะ ไม่ต้องอธิบายให้ฟังอีกก็ได้ ก็อย่าไปคิดเช่นนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี อุปนิสัยจากการฟังธรรม อุปนิสัยนั้นหมายถึงความประพฤติความเคยชินที่ติดตัวเรามา และจะติดตัวเราไปเป็นพื้นใจในภายหน้า การฟังธรรม จะทำให้เกิดความดีที่เป็นทุนหรือเป็นพื้นอยู่ในใจเรา แล้วเป็นเครื่องอุดหนุนให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนว่าผู้ที่หมั่นฟังธรรมแล้ว พยายามศึกษาทำความเข้าใจ ถึงไม่เข้าใจก็พยายามจำ ก็จะได้รับอานิสงส์ต่างๆ มากมายด้วยกัน ฉะนั้นผู้ที่ฟังธรรมตามกาลอยู่เป็นประจำนั้น ท่านบอกว่าจะได้รับอานิสงส์ดังต่อไปนี้คือ 1. เป็นการเพิ่มพูนความรู้ใหม่ เพราะผู้แสดงธรรมย่อมจะศึกษาค้นคว้าขบคิดนำข้อธรรมะต่างๆมาแสดง ทำให้เราได้ยินได้ฟังธรรมะใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน 2. เป็นการทบทวนความรู้เดิม คือถ้าหัวข้อธรรมที่ผู้แสดงนำมาแสดงนั้น ตรงกับสิ่งที่เราเคยศึกษามาแล้ว ก็จะทำให้เราได้ทบทวนความรู้เดิม ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น 3. เป็นการปลดเปลื้องความสงสัยเสียได้ คือถ้าผู้ฟังยังมีความลังเลสงสัยในการละชั่วทำดี เมื่อได้ฟังธรรมะเพิ่มเติมแล้วจะทำให้ความลังเลสงสัยนั้นหมดไปทันที 4. เป็นการปรับความเห็นให้ตรง คือในระหว่างการดำเนินชีวิตสู่จุดหมายของเรานั้น เราจะถูกมารคือกิเลสและสิ่งแวดล้อมไม่ดีต่างๆ ทำให้มีความเห็นผิดๆเกิดขึ้นได้ แล้วทำให้การดำเนินชีวิต วกวนเฉยไฉผิดเป้าหมาย ทีนี้พอเราไปฟังธรรมก็ทำให้เราสามารถปรับความเห็นตรงนี้ให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นชอบได้ และประการสุดท้ายประการที่5ก็คือเป็นการฝึกอบรมจิตใจให้สูงขึ้น เพราะการฟังธรรมะจะเป็นเรื่องเตือนสติเราทำให้ใจของเรา เลิกละจากความคิดฟุ้งซ่านในเรื่องกาม ความคิด พยาบาทอาฆาต ความคิดเบียดเบียนผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นสาระใจความสำคัญของมงคลสูตรที่ 26 คือเรื่องฟังธรรมตามกาล คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจไม่มากก็น้อย เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี